ทางไปเล่นน้ำตกอะอันเนี้ย
ทางดีเราก็ไม่ไป
อืม
แล้วอยากมาเที่ยวป่าแล้วก็พามาป่า
ทางดีๆมีไหมเนี่ย
ป่าเกิน
มีใช่ไหมนึกว่ามีทางเดียว
สงสัย เขาพามาเก็บเห็ดหรือเปล่านี่
อืม
ขอเก็บเห็ดก่อนได้ไหม
ข้างหลังระวังนะ
บาเตอร์ไป
ระวังข้างหลังเด้อ
ข้างหลังต้องปิด แน่น
นี่เนี่ยมะกรูดเขาอะเอ เนี่ยมาตัดตรงเนี้ยต้นมะกรูดเต็มเลยเนี่ย
กูดไหมไปเอาแม่
มะกรูดมะกรูดมะกรูดเดี๋ยวมะกรูดหน่อย
โอ้เยอะแยะเลย ของใครนี่ต้นเบ้อเร่อเลย
ไม่มีใครหรอกในป่า
เออเก็บเลยเก็บเลย
เลยไปหน่อยเลยหน้าหน่อยเลยหน้าหน่อยเก็บ
ไม่ถึง
มะกรูดเอาไปใส่ส้มตำอร่อยนี่หอม
นะผมแหม
มะกรูดกับส้มตำ
บีบไม่บีบสูง
ลูกละ500
หอมเลยแหละ บีบสูงๆเหมือนมะนาวแต่ว่าไม่ได้บีบแต่บีบสูงๆให้เอาแต่น้ำหอมแซ่บ
ส่วนมากเอาไปซาผมเด้อ
มันก็ได้หมดแหละ
กลิ่นเข้ามาในรถเลย
หอม
มันสดๆจากต้น
เพราะอะไรน่ะ
ปลูกผักเอ้ผัก
พัก
ก็ตอนนั้นก็มาทางนี้ไหมจำไม่ได้
ที่เรามา
มันไม่รู้ขนาดนี้ใช่
สงสัยหน่อไม้จะเยอะ
ทางดีๆไม่มา
ก็อยากจะมาป่าไงก็พามา
มันก็ป่าเกิน
น้ำมันนี่มั่งที่มันไหลตรงที่ราง
พ่วงมาไล่หอยพร้อมบ้าน
อยู่น้ำแรงแล้วเนี่ยนู้นเดี๋ยวไปเล่นตรงโน้น น้ำแรงแล้วเนี่ยเขาก็มาเล่นกัน
น้ำสวย
ตรงนี้ออกไปนู่นได้ออกไป
โอ้เป็นแบบนี้
นี่น่าเล่นอยู่เนี่ย
ตรงนู้นเล่นน่าเล่น
ก็นึกว่ามันเสียงอะไรแตกป้าที่ไหน
อ่ะถึงละเนี่ยตรงนี้ก็แรงนะ
เราจะไปเก็บเห็ดนะคะ
น้องอันมานั่งเล่นตรงนี้ก็พอลูก
เอ้ยบ้างไปใส่เบ็ดไหมเจ๊ผมปล่อยเห็ดเพาะเลย รถนะผู้แก
โอ้โห รถคันเล็กนิดเดียวอัดคนมายังกับปลากระป๋องเลย
นี่เที่ยงไส้เดือนบานเลย
อ้าวเอ้
ใช่เหรอไส้เดือนใช่
เอาตะแบนลงรถไปแล้ว
โอ้
ไอ้อุ้มมา
ใครนั่งทับแกแกลุกไม่ไหวเลยทีเนี้ย
เกี่ยวลูกกูเข้ามาเต็มเลยเนี่ย
ตอนนี้เราพาท่านมาถึงน้ำตก แล้วนะ
ในมะกรูด
ตาม
โอ้มี3-4 ลูกเอง
น้ำขัง น้ำ
ถ่ายอยู่ป่ะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับตอนนี้ตรงนี้นะครับที่เขามากันเล่นกันมาเยอะๆนะครับเมื่อก่อนนี้นะมาเยอะกว่านี้ครับตอนนี้เบาบางลงไปแล้วครับตอนนี้ประชาชนได้หลั่งไหลกันเข้ามาด้วยความที่เขารู้จักใน TikTok ครับ TikTok ครับลงมาปุ๊บมาตรงนี้ครับเขามาหาเพชรหาพลอยกันนะเขาอยู่ใต้ตามหลืบไม้ตามต้นไม้ครับมาคนนี้ครับได้เท่าไหร่ถามคนนี้เลยครับ
คนนี้ได้เท่าไหร่คะ
เอาไปฮะ
<laughs> ไม่เตรียมกันก่อนล่ะ
อ๋อผมไปหักข้าวโพดมา
อ๋อ แปว ฮะ ไปสองที่ก็ได้ อันนี้ทำอะไรคะช่องไหนคะเนี่ย
ช่องคลอดครับ
อ้าว น้ำตกแก่งกระจานนะคะ โอ้โห โอ้ ใส่ชูชีพยังกับน้ำจะลึกเลย ป้องกันไว้ก่อน
เอ้าแล้วมันไม่ปิดกางเกง
ปิดทำไมอ่ะ
กันไว้ก่อน
อ๋อ ไม่พี่มาถ่ายทำอย่างเดียว
เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปก่อน
เติมพลัง
ยืนก่อนเนาะ
ไปตามล่าความจริงก่อนนะ น้ำใสไหลหลาก น้ำสวยนะคะ น้ำสวย โอ้โห พี่ทำอะไรคะเยี่ยวหรือไงเนี่ย
ลงน้ำเลย น้ำไม่ต้องกลัวน้ำเยี่ยวหรอกเพราะว่าน้ำมันไหลหมุนเวียนตลอดเลย
ไปพัดหน่อย
นะครับออกข้างออกผิว เสื้อผ้าก็ไม่ใส่กัน
เอาแค่น้ำตกนะ
สแกนเสื้อผ้าออกหมดเลยของผมอ่ะ
ฮะ อันนี้
ข้างบนนะ
ผู้นำทีมงานนะคะ
สวัสดีครับ
เสียไพโรจน์
ถ่ายสวยนะให้มันแบบนะ โน่โน่โน่ ยืนยืนยืน นี่น้ำตกแต่จะถ่ายข้างบน
เราไปได้ไหมเนี่ย น้ำเชี่ยวนะคะตอนนี้ น้ำแรงมากน้ำเยอะ เล็กๆต้องระวังนะคะ
Welcome, welcome, welcome.
น้ำไหลแรงมากนะคะ ถ้ามีเด็กเล็กมาด้วยต้องระวังนะคะ คอยระวังน้ำแรงจริงๆ <laughs>
เดี๋ยวลูกเปียก
ทำไม เดินไม่ไหวแล้วคะเป็นตะคริวมาเอาเล่าแม่
การลักน้ำ เราเรียกว่าการลักน้ำ มันมีเลิก ที่แบง
ไปกู้เบ็ด
เฮ้ย กลับมาได้ไงอ่ะเฮ้ยมาจริงอ่ะทำได้ไงอ่ะ
หน่อย
เล่นอีกน้อย
เล่นอีกหน่อย
แถม แถม
แถมแถม โอ้โหขึ้นรถอย่างหนาวเลย พยายามเบ็ดก่อนนะ โอ้ย ไปน้ำบ่ได้ดอกเด้อมันไกล
แต่แรกนะ
มันจะมีปลาเลย
แม่มา
ทำไงทีนี้
บ่มีหรอกปลา
เอ้าไปเล่นตรงนู้นมันไม่ก็คุณนะดิ ฮะ เออมาเล่นตรงนี้ดิ มาเล่นโอ้โห เออมึงไม่มาเล่นเหรอทางเนี้ย
เออ
ปอเต็มเลย
พี่พอมาเลยมาเลย
แมลงปอเต็มเลย เออแมลงปอเต็มเลย
โอ้ชัดดีดูดิแสงมันสว่าง
เออได้ได้ได้ส่งให้พี่ด้วยนะ
ได้ได้ เจ๊แต่ว่าเจ๊
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไม่เล่นน้ำ โอ้ได้ปลาด้วยอ่ะโอ้ปลาช่อน
มาแล้ว
พวกคุณโดนทำโทษวิดพื้น
ครับ
วิดพื้นเป็นเวลา10 ครั้ง10 ครั้ง วิดพื้น อ้าว อ้าว 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ยยังไม่ครบเลย
นี่ไงกล้องนี้เขาถ่าย
จ้า ถ่ายรูปเหรอคะ ถ่ายรูปหรือถ่ายวีโอคะ เอออันนี้สวยกว่าเนาะ อันนี้ไปตกเบ็ดมาเหรอคะ
ครับครับ คุณพันน้ำพองฝากเบ็ดมาถือว่าคนที่ทำบาปขึ้นมากนะครับคนนี้
ค่ะค่ะ อันนี้ก็ต่อเนื่องเลย <laughs> ตรงนี้น่าเล่นกว่าเนาะ ตรงเนี้ย
โอ๊ย ไม่เล่นบอกไม่เล่นไม่เล่น
บอกว่าไม่เล่น
บอกไม่เล่นไง เดี๋ยวเปียก
โอ้ยหลานสามารถ ไอ้เที่ยง
ลูกลิตา
อะไรลูก พอก็พอสิ
ขอหมอนหน่อยเร็ว ปลาวานเกยตื้นแล้วเนี่ย ปลาวานเกยตื้น เอาคนนี้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย โรคซึมเศร้า โรคซึมเหม่อ
เสื้อเต็มเลย
อะไร โอ้ผีเสื้อสวยเนาะ
เออ อะไร
เนี่ยแมลงปอ แมลงปอ แมลงปอ
เล็กเล็กเล็กนี่ดิ
อันนี้เล่นอะไรกันคะ
เดี๋ยวมาก้อนเล่นเนี่ย
ความหวังต้องกันอะไร เรื่องใหม่ก็เหรอ
เอาใครจะต่อ
เอาเริ่มไป ต่อไป
ก็ตลาดเลย ใหญ่กว่านี้หน่อยดิ ใหญ่กว่านี้หน่อยใหญ่กว่านี้หน่อยดิ ลอยไปเลย
โอ้ย โหดไปเปล่า โหดไปหรือเปล่า
ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหน่อยได้ไหมคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ ขอฟังเพลงหน่อย
ร้องเพลงให้เขาฟังหน่อย
แล้วคนนี้ร้องให้ฟัง
ขอหน่อยค่ะ ขอ
ร้องเพลงอะไร
ขอสอนเพชรสักเพลงหน่อยได้ไหมคะ
ร้องอะไรดี
ข้าวไม่มีขายค่ะ
ฮะ
ข้าวไม่มีขายค่ะ ขอหน่อยนะคะ
ข้าวไม่มีขายอีกแล้ว ไม่หมดเลย
ขอหน่อยค่ะ ขอสัก
เป็นคนจนจึงต้องจำทนทำงานด้วยแรง เหมือนดังกำบันดาล น้องปราณโอ้ยก็แกล้ง จึงเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทางปี
โอ้เยี่ยมเยี่ยมขอบคุณค่ะ น้องคะน้อง
ได้
ขอฟังเพลงหน่อยค่ะ
เมื่อกี้มีปลาด้วย
ฮะ
เจอปลา
ขอฟังเพลงหน่อยค่ะ หวานหวานเพราะๆค่ะ
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไรก็ได้ที่น้องร้องได้อะค่ะ อยากฟังหน้าตาสวยๆนี่ต้องร้องเพลงเพราะแน่ๆเลย
ไม่รู้จะร้องอะไร เสียงแหบแล้ว
ชอบแหบเสน่ห์
โอ๊ย
ขอหน่อยค่ะท่อนหนึ่งนะคะ พอดีเรามาเจอนักท่องเที่ยวนะคะ
เจอนักท่องเที่ยวเหรอ
ขอหน่อย
ฟ้าไม่เคยเหงา มีเดือนและดาวเคียงคู่เสมอ แต่ฉันยังคงพร่ำเพ้อ ไม่มีเธออยู่ข้างกาย กี่วันหนอ กี่คืนที่ทรมาน เมื่อไร ถึงจะมีเธอ อยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งกันไป ให้ความรักและให้ไออุ่น หากเหนื่อยนักเอนกายหนุนตักลงนอน อยู่เคียงข้างเธอ
ขอบคุณค่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยเปียกแม่พี่หมอก็จะอ่าน
<laughs> ไปโน่นแล้ว ทำอะไรคะ เหลือแต่ไม้พายเรืออยู่ไหนอ่ะ
เรือหายไปแล้ว
น้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวเรือหาย ว้า